เจริญในธรรมศรัทธาญาติโยมเนาะ วันนี้ หลายท่านก็อาจจะสงสัย เวลา ครูบาได้ เทศสอนหรือแนะนำบอกให้ละนันทิละความเพลินเนาะ มันคืออะไรเนาะ บางทีศรัทธาญาติโยมผู้เข้ามาฟังใหม่เนาะก็จะไม่เข้าใจในขบวนเราต้องเข้าใจก่อนว่าในขบวนการของอานาปานสติ เนาะมีสติอยู่ที่ลมหายใจเป็นเบื้องต้นหรือมีสติอยู่ที่กาย แล้วเราเพลินไปในสามสิ่งนั่นเพลินไปใน เอาเวทนาหรือสัญญาหรือสังขารเรามีสติตั้งมั่นที่ลมดีแล้วเราเพลินไปในสภาวะของ เวทนาหรือความสุขนั่นความสุขแล้วเกิดความพอใจ เกิดความพอใจนะเกิดความพอใจความยินดีความพอใจนี่นันทิ เกิดความพอใจนั่นคือภพเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพลินไปในความพอใจนั้นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราวไปนะ นั่นเห็นไหมเป็นลักษณะนั้นเนาะ ให้เราเข้าใจว่าเข้าไปตั้ง นั่นก็คือ ละนันทินันทิก็คือความยินดีหรือความพอใจในสิ่งที่เราเผลอเข้าไปคิด นะแล้วก็ละความเพลินมันก็จะเพลินไปในเรื่องนั้นเป็นเรื่องเป็นราวไปเราก็ละความเพลินกลับมารู้ลมความเพลินก็คือการที่เราคิดปรุงแต่งไปแต่ว่าเราเข้าไป ตั้งมั่นในสภาวะในอดีตเสียก่อนแล้วก็พอใจในอดีตในภาพนั้นในเรื่องนั้นนั่นคือมีความยินดีอยู่นะนี่คือนันทิความเพลินแล้วก็ปรุงแต่งไปเรื่อยเพลินไปเพลินไปเนี่ยเราก็คือละนันทิ แล้วก็คือละความเพลินละนันทิแล้วก็ละความเพลินกลับมาตั้งมั่นที่ลมหายใจนี่คือสภาวะการละนันทิละความเพลินละนันทิคือความยินดีที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสภาวะอาการใดอาการหนึ่งของรูปเวทนาสัญญาสังขารหรือสภาวะของวิญญาณถ้าเข้าไปตั้งมั่นในสภาวะของกายแล้วเกิดความพอใจนั่นคือนันทิ เราเกิดความยินดีความพอใจเกิดขึ้นแล้วก็เพลินไปคิดปรุงแต่งไปเรื่องนั่นเรื่องนี้นั่นคือการเพลินเราก็ถือว่าย้อนกลับมาดูลมหายใจนั่นก็คือการละนันทิละความเพลินในนิยามของละนันทิละความเพลินแบบ เข้าใจง่ายๆเนาะภาษาบ้านๆให้เราเข้าใจทั้งหลายได้เข้าใจอย่างเดียวกันว่าการละนันทิและความเพลินเป็นเช่นนี้เนาะก็โมทนาสาธุ